ออกมาไล่ข้างนอกแล้วล่ะ อาจสิบ่เสียงชัดปานใดเพราะว่า เอ่อ เสียงเขาเจ้าไดน้ำ จักสิเฮ็ดแบบใด มีท่าใดกับโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย อยู่ดียามปีใหม่ฮะผู้ใดแวะมาทักทายปีใหม่ก็สิ ได้หอม เอ่อ จี้หอมไปกินหมักทันไปกินไปหนองบัวลำพูค่ะ ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากนะจ้า หนึ่งดวงตามาแล้วจ้า ขอบคุณ โอ้ย นี่แน่นะนี่แน่นะนี่แน่นะ มียางเคียงตีนแท้เดี๋ยวนี้แม่ เว้ย เป็นสิละจ้า คนมีอายุแล้วค่ะ สิว่าเฒ่าแล้วบ่ว่าดอกจ้า เฒ่าหลังพี่น้องเอ้ย คันแม่นบ่แม่นใจรักกันว่าหมู่บ่หลายนี่ข้อยเซาแล้วเดี๋ยวข้อยเว้าบ่ถูก เป็นหยังอยู่บ่อยู่ก็เป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนโทรศัพท์ก็ได้ ละหมดมื้อนี้ละ โอ้ยคักมันงามคัก เบิ่งแหน่ในใบลานก็มาดึงออก เสียละก็ยากตั้งแต่อัน โรคไตอยู่หั่นน่ะ ว่าสิบอกซื้อโทรศัพท์มา นี่หยังลูก กดปิดบ่ได้แหม โอ้ย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณเด้อเขามานั่ง คนมันขาวเดี๋ยวมันก็จะขาวอีกไม่เกินสามวันสี่วัน นี่กำลังแล้วซ้อนไว้ก็ไม่อยู่แล้วไอ้ที่เขาจ้านะจ้า ตาสมานนี่เนาะ ไพบูลย์นี่ได้หยังกินแลงเนาะ ส่งมาทางพี่แน่เด้อแนวอยากนะ สิหดสิลดก็บ่ไหวดอก คนผู้เดียว ทำผู้เดียวเฮ็ดในเฮียนมาทักทายในบ้านแน่เด้อจ้า ถ้าเข้าไปในบ้านก็ กาแฟนี่อยู่หม้องใดก็หาเอาเด้อ หมากฝรั่งไล่ตอนนี้จักสิได้จักนาทีบ่มันสิเป็นบ้าไปอีก ยังย้านบ่ได้อันนั้นนำหมู่อยู่ เอากล้วยเข้าบ้านแล้วเอากล้วยเข้าบ้านแล้ว ใครอยู่ดอกเลี้ยงควายนี่ห้อมบ่น้อ จรัสสีเป็นคนบ่แพงบ่ขี้ถี่ เอาตอนนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ เอาตอนนี้ก็นึกค่ะขอบบุญขอบ อ่าเอ้ยกันบ่เห็นแย่กับพุ่นละเด้อไปเห็นนะค่อย คอมเมนต์ที่หลังก็ได้ดอกจ้า แสดงว่ามันติดกาแฟหรือมันกาแฟติดว่านี่ล่ะ ยังติดกับ เจ้าได้ย่างตีนเป่า ก็ยังว่าเกิบข่อยบ่เห็นข่อยเที่ยวไปเบิ่งบ่ บัดที่แท้มันปวดอยากกินกาแฟแหมพี่น้องกินกาแฟแต่ตีสามตีสี่แหมพี่น้อง จังค่อยเศร้าแหมจ้าพี่น้องหลาย พากันเข้ามากับพากันกินว่ามันแซ่บ ก็บ่ว่าดอกว่าบ่ได้แพงดอกยายจรัสสีน่ะ ได้ให้หลานไปซ่อมให้เด้อพี่น้องคันบ่เห็นแม่นแสดงว่า อ่าโทรศัพท์ยายจรัสสีได้ ได้น้ำได้น้ำ เบิดพอดี ทุกมันบ่ปวดหัวแต่เช้าๆมันแม่นแต่ตีสี่แหม เอ๊ะเป็นหยังวะขากับปวดหัวกับปวดมันเป็นเพราะเหตุไฉนวะ ห่อบ่เต็ม ตัวจริงและเสียงจริงรถ เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เอาบักท่านไปกินปีใหม่ สีทอง กะสาลี จ้ะ แซ่บแซ่บห่อไว้นี่บ่ทันคนดอก
โอ้มันจอดอยู่เตียงนั่น
บ่ วันย้ายหวีไปใส่ไป ขอบคุณค่ะเห็นเกือบแล้วจ้าปวดหัวแต่เศร้าๆมันแม่นแต่ตีสี่แหม เอ๊ะเป็นหยังวะขากับปวดหัวกับปวดมันเป็นเพราะเหตุไฉนวะ อืม ดีเบิดดอกว่าแต่กินแล้วว่าแต่เศร้าปวดเนาะพี่น้องภาษากาแฟห่อหนึ่งห้าบาทหนึ่ง ต้นดอกไม้ ป้าดแน่นเมาะกอกอยู่ มันพูดเลยใส่เสียน ลายอันเสือ บ่แม่นเสือนอนกินบ่แม่นเด้จ้าบ่แม่นเสือนอนตอบแล้วก็ยังสวยอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าคันเวลาคอมเมนต์เขาเจ้านี่ ลางเที่ยพี่น้องเพิ่นมีหยังก็แบ่งปันปันกันกินเด้อพี่น้องเอ้ยมีอันใดก็ยู่ดากยู่ก้นแหน่เด้อ ขอจักสิบดวงตาแหน่จ้าค่ำๆนี่ เป็นยากนำโทรศัพท์ยามมื้อคืนสิไล่ โทรศัพท์ตายตั้งแต่ว่าสิไลฟ์สดบ่ได้แหมจ้าโทรศัพท์ห้าง ก็เลยคอยจับมันเบิ่งมันสิได้อีก มาแล้วจ้าหนึ่งดวงตา ขอบคุณมากนะจ๊ะที่แวะมาทักทายยายจรัสศรีกระทิมมาทั้งพี่ให้ยายจรัสจักอันแน่เด้อโทรศัพท์หัน เฒ่าแก่เอ้ย ไป ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตาสมานนี่ไปเลี้ยงกล้วยท่านเข้าบ้านบ่ ยามปีใหม่ฮะผู้ใดแวะมาทักทายปีใหม่ก็สิ ได้หอมเอ่อจี้หอมไปกินหมักท่านไปกินไป ให้ยังกินก็ได้ดอกว่าแต่อยาก แจงซะน้อยสมมาได้ใกล้ เขาก็สิได้อุ่นตัวเบิ่งให้แน่เด้อ อันตัวนั้นตัวนี้ว่าท่านใดก็บอกแน่ว่าเฮ็ดตัวนั้นเด้อเอาตัวนี้ไปเติมไปหยังเด้อก็บอกแน่เด้อ เห็นละติสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสองดวงตามาแล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่แวะมาทักทายยายจรัสขอบคุณครับสวัสดีครับ ไพบูลย์ของเก่ากำลังรับชมโทรศัพท์น้ำแล้วล่ะพี่น้องเลย พี่น้องเพื่อนเพื่อน ใส่แม่จ้ะ เหยียบตาคักเด้นะ หาหยังกินแลงเนาะยายโตตันกับสมานนี่เนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเด้อจ้าเด้อที่แวะเข้ามาทักทายยายจรัสสียามมื้อแลง แดดอ่อนๆ เชิญเข้ากล้องก็เข้ากล้องบ่เป็นดอกจ้าโอ้ยเนาะ ตั้งให้มันไล่อยู่นี่จัก สิบชั่วโมงผลบ่พี่น้อง เด้อ ขอดวงตาอีกสักสามสี่ดวงตาแน่จ้า ขอแค่มองนะจ้า กะโล บ้านทุ่ง ค่อยสิคือเพราะว่าอยู่ทุ่งนา หมากกระทันสามรส ทุกคนบอกเด้อ ขอดวงตาอีกสักสามสี่ดวงตาแน่จ้า ขอแค่มองนะจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณเด้อ เขามานั่ง หกสิบหกขวบแล้วจ้า หกสิบหกขวบเลย โอ้ยหลานมาตั้งแต่เฮ็ดงานสิได้เห็นซ่อมโทรศัพท์มาอยู่ สวัสดีครับ เบิ่งให้แน่